พามาดูการฉีดปุ๋ยนะครับ ดูสภาพที่ ฉีดมา3รอบ ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยน้ำทางใบมาเนี่ยรวมทั้งการฉีดตั้งแต่ใบยอด ลำต้นแล้วก็ในพื้นดินด้วยนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่3ของการฉีดปุ๋ย ฉีดไปเมื่อวานนี่แหละรอบ3ก็จะตกอยู่ประมาณ7วันฉีดครั้งหนึ่ง5วันฉีดครั้งหนึ่งถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ5วัน7วัน ทั้งหมด3รอบ ก็นี้สภาพที่เห็นออกมานะครับนี่ ดูสภาพมัน ก็ มันมีดีก็ตรงที่ว่ามันแตกขึ้นมาเยอะ ตามข้อต่างๆเนี่ยปกติส่วนมากแล้วมันจะอยู่ที่ยอด ที่เห็นนะครับส่วนมากจะอยู่ยอด เนี่ย3รอบจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ ค่อนข้างออกตามข้อใหม่เยอะพอสมควรครับ ถือว่าใช้ได้เลย ดูจากสภาพมันนะครับ ที่แปลกกว่านั้นคือชอบตรงเนี้ย เนี่ย ไอ ตามต้นแบบเนี้ย ที่อยู่ริมตามต้นเนี่ยที่เป็นตุ่มเป็นตาขึ้นมาแบบเนี้ย <coughs> ยันข้างล่างเลยครับนี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ที่มันขึ้นเนี่ย คือที่สาเหตุที่ชอบปุ๋ยยี่ห้อนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ตามต้นปกติส่วนมากมันจะไม่ค่อยเห็น น้อยครับส่วนมากน้อยที่จะเห็นแบบเนี้ย คราวนี้ พอฉีดปุ๋ยพฤกษากับเมนทอนขึ้นมาเนี่ย ปุ๋ย2ตัวเนี้ย ฉีดทั้ง ใบยอดต้นแล้วก็ดินรวมๆแล้วนะครับ ดูจากก๊อกน้ำที่ตั้งสำหรับรดน้ำฝนไม่ตกเลยครับช่วงนี้ปากช่อง ตรงที่ผมอยู่นะครับ ตรงที่อื่นเขาอยู่ก็ตกส่วนมากจะตกอยู่ในตลาด ไอ้ตรงคนไหนที่เขาทำด้านการเกษตรไม่ตกแล้วครับ แห้งแกก มัน ค่อนข้าง จะออกตามกิ่งข้างๆนี่เยอะเลยครับนี่ใช้ได้เลย <coughs> คือมัน ช้าในการแตกยอด ดูจากสภาพนะครับสามรอบแล้วช้าในการแตกยอด แต่ว่าก็ ค่อนข้างออกมาเยอะ ถือว่าใช้ได้แตกออกข้างๆนี่เยอะ ก็ดีคือแบบเนี้ยหนึ่งอย่างนะครับ อันที่สองก็คือมันจะออกแบบเนี้ย เรียกว่าตาตุ่ม แบบข้างต้นเนี่ย อย่างเงี้ยจะเห็น <coughs> ก็ถือว่าแตกดีครับแบบเนี้ย จริงๆแล้วมีประโยชน์นะครับ เพราะแบบเนี้ย เพราะว่าอันนี้มันทุเรียนมันยังเล็กอยู่ มันยังไม่แก่จัด มันก็แตกพยายามแตกเสริมขึ้นมาว่างั้นเถอะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ งามดี งามดี ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะอีกสักหน่อย มันก็ต้องใหญ่จนได้แหละ ไอ้พวกเนี้ย ขอให้มันแตกเยอะๆแบบนี้ถือว่าใช้ได้ ช้านิดก็ไม่เป็นไร ก็ของเก่าแต่ก่อนบางทีหลายรุ่นนะครับ ที่ <coughs> เราฉีดปุ๋ยมาเนี่ย ส่วนมากมันจะโผล่ที่ยอด ยอดแล้วก็พุ่งใหม่ ยอดพุ่งใหม่ เหมือนแบบเนี้ย ยอดพุ่งใหม่ แต่ว่ารอบนี้ใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้เนี่ย ตามก้านมันน่ะ มันออกมาหมดไง นี่ มันออกมาหมดแล้วมันก็ใช้ได้ แบบนี้ก็เหมือนกัน ก็ดูแล้วก็น่าใช้ครับปุ๋ยรุ่นนี้ เพราะว่าทางดินไม่ได้ใช้เลย ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ใช้ทางดินช่วงนี้ เน้นแต่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียว คงช้าหน่อยแหละครับ ฝนไม่ตกเลย ถ้าฝนตกมันก็อาจจะเร่งแตกยอดใหม่งามกว่านี้ครับ อันนี้ฝนไม่ยอมตกเลย อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น มีทางเดียวคือรดน้ำช่วยอย่างเดียวเลย เห็นสภาพแล้วเขียดนี่แย่จริงๆเลยครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ใช้ได้ วกกลับมาดูทุเรียนต้นใหญ่นะครับ <coughs> ก็สภาพที่เห็นนะครับ ส่วนมากข้างบนก็เป็นลูกของทุเรียน <coughs> ใหญ่กว่านิ้วโป้มือแล้วแหละ <coughs> ค่อนข้างเยอะครับ พอสมควร แต่ว่าฝนไม่ตก เลี้ยงน้ำอย่างเดียว นี่ข้อเสียมันคือเป็นแบบนี้ รดน้ำให้อย่างเดียว ตกก็มีบาง มันก็จะมีตกมั่งอะ แต่ว่าตก อุ้ย หน้าดินไม่ถึงกับเปียกเลย ไปตกที่ไหนหมดก็ไม่รู้ ก็สภาพออกมาก็ประมาณนี้ครับ เรียกว่า รดน้ำรอฝน นี่ถ้าฝนมามันก็จะพุ่งเร็วกว่านี้หน่อย ดูสภาพด้านในนะครับ ก็เขียวประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ถือว่างามดี ส่วนใต้พื้นนะครับ ใต้พื้นนี่เรียกว่า ของเก่าก็จะเป็นผสมพวกฟางด้วย แล้วก็ดอกทุเรียนเกสรทุเรียนที่ร่วงลงมานะครับ ไม่ได้กลัวว่าเป็นเชื้อรา <coughs> ก็คือออกลักษณะทำนองที่ว่า รกๆอย่างนี้แหละ บางเจ้าเขา พอดอกทุเรียนร่วงลงมาเสร็จเขากลัวเป็นเชื้อราเขาก็กวาดใบออก กวาดดอกมันออกจากโคนต้นหมดกลัวมันเป็นลาว่างั้นเถอะ กลับกันกับของผม ซึ่งผมไม่ได้กลัวเป็นเชื้อราผมกลัวความชื้นไม่มี คือถ้าความชื้นในดินหน้าผิวของทุเรียนไม่มี ไอ้พวกนี้มันจะร่วงตามมาหมดมันจะไม่อยู่ว่างั้นเถอะ คือบางทีมันสะอาดเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ สุดท้ายผมก็ปล่อยแบบเนี้ยปล่อยให้มันรกๆเป็นฟางเป็นดอกเป็นอะไรเนี้ย ตามโคนต้นเวลารดน้ำเนี่ย ดินมันจะเปียกแล้วมันอยู่นาน พออยู่นานมันก็ทุเรียนมันมีน้ำกินอ่ะ มันมีน้ำกินมันก็สมบูรณ์ว่างั้นเถอะใบมันก็ออกมาเขียวแบบเนี้ยงามๆที่เห็นนี่แหละครับ ถือว่าใช้ได้ นี่ก็ประมาณนี้ พวกนี้ก็เพิ่งบานทิ้งไป อันนี้ก็ถ้าเห็นก็เด็ดออกได้นะครับนี่เพราะว่าอยู่นานๆแล้วลูกมันจะบิดเบี้ยวงอโค้ง ลูกมันจะงอมันไม่ตรงว่างั้นเถอะอนาคต มันจะเป็น ลูกงอนๆอะไรประมาณนั้นน่ะ คือถ้าเห็นนะครับส่วนมากเขาก็ เอาออกมั่งไม่ออกมั่งแหละตามสภาพแต่ว่าที่ดีๆก็คือ มันรกๆแบบนี้ความชื้นถึงน้ำถึง เสร็จแล้วก็ อันนี้ผมฉีดปุ๋ยมาให้2 รอบแล้วก็คือพวก ปุ๋ยอดี แล้วก็ แคลเซียมโบรอน บวกกับน้ำขี้เถ้า2 รอบแล้วฉีดให้คือ1มัน อดีก็เป็นปุ๋ยทางใบ ขี้เถ้าคือพวกกันเพลี้ยกันแมลงกันนั้นทั้งหลายแหล่แต่พวกเนี้ย เกี่ยวกับพวกเป็นโรคเป็นเชื้อราอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ไอ้ขั้วเหนียวก็คือบังคับไอ้พวกเนี้ย ให้มันติดเยอะๆว่างั้นเถอะ พอมันติดเยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่มันเริ่มโตแล้ว ช่วงนี้ยังไม่เด็ดครับก็ปล่อยมันสภาพอย่างนี้แหละ มันจะ ติดลูกกี่อันกี่อันก็ว่ากันไปขอเพียงอย่างเดียวคือให้น้ำมันถึงความชื้นมันถึงพอความชื้นมันถึงส่วนมากแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสลัดน้อยว่างั้นเถอะมันจะติดซะเยอะ พอลูกใหญ่เสร็จ เริ่มใหญ่ขึ้นเท่าลูกปิงปองแล้วคราวนี้ปุ๋ยไม่พอน้ำไม่พอมันก็จะถีบลูกกันร่วง ก็ คอยดูช่วงจังหวะที่มัน ขนาดนี้ก่อนแล้วก็ ดูเรื่องของน้ำการให้น้ำด้วย เนี่ยถ้าใบมันไม่ค่อยเหี่ยวนะครับมันจะอยู่สภาพแบบเนี้ยเขียวๆเข้มๆตลอดโอกาสที่มันจะร่วงก็มีน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ <coughs> ใบพวกนี้เหี่ยวหมด บ่ายมาเหี่ยวบ่ายสองบ่ายสามมาเหี่ยวหมดไอ้นี่ก็ มีสิทธิ์ที่จะร่วงตาม เพราะว่าขาดน้ำมัน เพราะพวกดอกพวกนี้เวลานั้นมัน ดูดสารอาหารเยอะดูดน้ำเยอะ ใบพวกนี้เหี่ยวหมด เหมือนกับกิ่งที่ไหนที่มันใกล้จะตายอ่ะ เสร็จแล้วมันมีดอกมาด้วยเนี่ยพอติดดอกออกพวกนี้ปั๊บเนี่ยใบพวกนั้นร่วงหมดเลยเพราะมันไม่มีปุ๋ยไม่มีอาหารให้กินมันจะมาเลี้ยงลูกซะหมด เพราะนั้นสังเกตดูว่าพวกเวลาออกใบแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามันไม่เหี่ยวเข้มๆอย่างเงี้ยแสดงว่าลูกเขามีอาหารมีน้ำกินพอมันไม่ค่อยร่วงว่างั้นเถอะข้อดีของมัน ก็ประมาณเนี้ย เสร็จแล้วพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นอะไรขึ้น เราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง จับออกแรงไม่ได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันก็จะร่วงเอา ขอบคุณครับที่รับชม